Welcome to Deep Night ค่ะ คืนนี้น้องได่สัญญาเลยว่า จะไม่มีความเหงาใน Deep Night ต่อไป ไปสนุกกันเลยค่ะทุกคน
เวลารู้ไหม พี่จองคิวมาหลายเดือนมากกว่าจะได้คิวเวลา
แบบนี้ก็ต้องสนุกให้คุ้มสิครับ อ่ะเดี๋ยวผมป้อน
ป้อนผลไม้พี่น้อยสิ
อ่า อ่า
ว่านกับที่เคยกินเยอะเลย
อร่อยไหมครับ
จ้องมาตั้งหลายรอบอ่ะ พี่ไม่เคยได้คิวเลย แต่วันนี้โชคดีจังได้คิวเวลาด้วย หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะเดสตินี ห้อมไปหมดทั้งตัวเลยอ่ะ อิจฉาแฟนเวลาจัง ถ้าสมมุติว่าพี่อยากได้กลิ่นนี้ทุกวันพี่ต้องทำยังไงนะ
ก็ต้องมาที่ร้านนี้บ่อยๆสิครับ เดี๋ยวเวลาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ นะ
อย่าไปนานนะ
ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวรีบกลับมานะครับ
โอเคครับ
ห่วงว่ะ ขังไว้ได้ไหม
ห่วงเหรอ เป็นไรกันนะ
แล้วเป็นได้ไหมอะ
ไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้จีบอะ
น้องเวลา น้องเวลาค่ะ อยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย น้องเวลา
ครับพี่ไดนี่ครับ
พี่ก็นึกว่าหายไปไหนเผอิญลูกค้าเขาถามหาจ้ะ
ครับได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับพี่ได
อะไรคะ
เออ พี่ไดรู้เรื่องยังอะครับ
เรื่องอะไรคะ
ข้างล่างส้วมเต็มครับพี่ได
ส้วมเต็ม
ใช่ครับ
อุ้ยตายแล้วมีใครจัดการเรื่องนี้ยังเนี่ยว้ายจริงปะเนี่ย
ไปดูกันครับ ไปไปไปดูส้วมกันนะครับพี่ได
ดิม โอ้ยน่ารัก พี่ยาค่ะหนูขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตัวจริงพี่สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่รู้ไหมคะว่าตอนนี้ร้านพี่อะโคตร mass มากใน TikTok แต่ตอนแรกพอมีคลิปตำรวจลงอะค่ะพวกหนูก็ไม่ได้คิดจะมาแล้วอะค่ะ เพราะไม่รู้ว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าอะค่ะ
แต่ว่า พอหนูมาที่นี่แล้วหนูรู้สึกปลอดภัยมากๆเลยค่ะ
สาวๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนที่เนี่ยเราจะมีกฎเหล็กให้พนักงานของเราทำตามค่ะ ขอตัวนะจ๊ะ เที่ยวสนุกนะคะ
เธอดีเกิน แก โอ๊ยแต่ว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงค่ะ อย่าเพิ่งเอาลงนะ อย่าเพิ่งเอาลงไว้อย่างนั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละ
ที่น้องเรียกพวกพี่มานี่คือ
เพราะพวกหนูจิ้นพวกพี่มากค่ะ
แต่ตอนที่หนูเดินเข้ามาในร้านอ่ะ หนูเห็นว่าพี่สองคนปั๊บ เคมีพวกพี่อ่ะเข้ากันสุดๆเลยค่ะ
คืนนี้เนี่ย พวกพี่ช่วยเล่นเป็นคู่จิ้นให้พวกหนูหน่อยนะ นะนะนะ เอาให้แบบ ฟินๆเหมือนในซีรีส์วายเลยอ่ะ
แต่พี่ว่า
เฮ้ย เซจิอยู่นิ่ง
찬란히
เดี๋ยวก็สะดุดหรอก
너의 이름 일기장 속에 나의 맘속에 I wouldn't change anything 이대로
ผมผูกเองก็ได้
คุณผูกเองอ่ะเดี๋ยวก็หลุดอีก
시간 을 돌린대도 나 지금 이대로 처음부터 소
ผมผูกให้อ่ะดีแล้ว
중히 담아온 나의 이야기 내게 달려가 꼭 안아줄 거야 오늘은 말할게 I love you till the end. It's more than just a feeling. 이렇게 말해줘. Oh yeah, yeah. I've been waiting for your love.
แก
นี่มันแม่หมาใหญ่
กับแขนซึนๆป่ะ
เคมีเข้ากันสุดๆ
ขอโทษด้วย
โทษครับ
ขอโทษครับ
มาแล้วครับ
ไปนานจัง คิดถึงคิดถึง ชอบเพลงนี้
อะไรนะครับ
ชอบเพลงนี้
ฮะ
ชอบเพลงนี้
ยังไม่กลับเหรอ
ไม่ต้องมาทำเป็นเอาใจเลยนะ แล้วก็เรื่องวันเนี้ย กูยังไม่ได้ทำโทษมึงเลย